สำหรับตัวเลข เจ็ดสามสามเจ็ด นะครับที่ส่งผลกับผู้ใช้ในเบอร์มือถือ มีดังนี้ที่โดดเด่นคือ ต้องฝ่าฟันอุปสรรคทุกรูปแบบ เครียดกดดันสูงมักได้รับงานหนักงานยากผู้จะขวานผ่าซากแข็งกระด้างระวังอุบัติเหตุการผ่าตัด อันนี้ผมเจอจริงๆแล้วเจออยู่หลายคนนะแม้เป็นผู้หญิง ก็จะมีอุปนิสัยแข็งกระด้างแบบผู้ชายเลยนะ สำหรับตัวเลข เจ็ดสามสามเจ็ด นะครับที่ส่งผลกับผู้ใช้ในเบอร์มือถือ มีดังนี้ที่โดดเด่นคือ ต้องฝ่าฟันอุปสรรคทุกรูปแบบ เครียดกดดันสูงมักได้รับงานหนักงานยากผู้จะขวานผ่าซากแข็งกระด้างระวังอุบัติเหตุการผ่าตัด อันนี้ผมเจอจริงๆแล้วเจออยู่หลายคนนะแม้เป็นผู้หญิง ก็จะมีอุปนิสัยแข็งกระด้างแบบผู้ชายเลยนะ อ่ะทีนี้เรามาดูว่าคนใช้จะเป็นยังไงนะครับคนลำบากเนี่ยเลขนี้ทั้งนั้นแหละผมเจอไม่ ไม่พ้นจากนี้แต่ก็มีเพิ่มเติมคือคำว่าอุบัติเหตุเนี่ยเกิดขึ้นบ่อยกับคนใช้นะครับ อืมอันนี้ก็บอกยืนยันเจอกับตัวเลยค่ะเลขนี้เสียมากสุดเคยมีน้องพิ พิการพอรู้เบอร์ก็แทบช็อกนะครับมีเลขนี้ก็อุบัติเหตุ เคยใช้สามเจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้าห้าสี่มีความเครียดความกดดันทำงานหนัก มีความทุกข์นะครับอันนี้มีเจ็ดสามสามเจ็ดสู้งานดีทำงานแล้วเครียดเหนื่อยฟรีมีอุปสรรคคำว่าเหนื่อยฟรีเกิดขึ้นกับคนที่มีเลขนี้นะเพราะว่า เขาเรียกว่าอยู่ในจุดที่โดนเอาเปรียบนะครับฉะนั้นผมตอบแทนที่ได้มันไม่คุ้มค่ากับค่าแรงที่ทำ โดนเอาเปรียบโดนโกงก็ได้ คนนี้ก็ให้ดูว่าอ๋อถ้ามีเลขสามเจ็ดหกศูนย์ในเบอร์มือถือเนาะเขาก็รถชนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็น่าสนใจนะครับน่าศึกษามันก็ต้องวิเคราะห์กันหลายมุมนะเมื่อกี้เขาให้โชว์เป็นเรื่องของ ทะเบียนรถมันไม่เกี่ยวแต่ว่าตัวคนขับมีเลขเสียก็ชนนะครับ จริงครับงานหนักอดหลับอดนอนต้องเข้ากะดึกบ่อยๆนะครับ คนนี้เขาใช้สามเจ็ดเก้าเก้าหกสามรถชนบ่อยมากทั้งโดนโกงตาก็ต้องผ่าตัดไปข้างหนึ่งครับ อ่าโอเค เคยใช้เลขนี้อุปสรรคในการดำเนินชีวิตมีทุกรูปแบบเลยนะครับ อ่าอันนี้ก็ชีวิตตกต่ำผมมีหลายกรณีมากคือเลขนี้อยู่ในเกณฑ์ย่ำแย่นะครับ อยากบอกว่าต้องการแค่ยืนยันว่ามันเสียจริงๆแล้วก็ไม่อยากให้ทุกคนได้ใช้นะครับเลขนี้ก็เลี่ยง บางคนเจอในตัวเลขนี้ในคนที่ประสบความสำเร็จมันก็จริงครับประสบความสำเร็จ แต่เหนื่อยนะไม่ได้สบายเลยไม่ได้มีวันพักไม่ได้มีวันหยุดมันดูเครียดและทุกข์เกินไปจึงจัดอยู่ในกลุ่มตัวเลขที่ไม่น่าใช้ไม่ควรยุ่งไม่ควรมีเตือนได้ก็เตือนเลี่ยงได้ก็เลี่ยง เอาเป็นว่าอย่าเพิ่งเชื่อผมจนกว่าจะพิสูจน์นะครับแล้วเดี๋ยวเราเข้าใจเรารู้ถ่องแท้เราจะสามารถใช้พลังของเลขพลิกชีวิตได้ครับ